ขี้นกกับรถยนต์ไม่ใช่ปัญหาขี้ขี้เพราะอะไรไปชมกันเลยค่ะ เพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด สวัสดีค่ะ มาพบเจอกับแก้มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแก้ปัญหาเรื่องขี้นกบนสีรถยนต์นะคะ โดยปกติแล้วชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยที่เราจะจอดรถกลางแจ้งใต้ต้นไม้นะคะ หรือนอกอาคารเนี่ยเราสามารถที่จะเจอขี้นกเนี่ยมันขี้ใส่รถยนต์เราเนี่ยได้แน่นอนนะคะ และทีเนี้ยขี้นกมันมีกรดกรดของยูริกนะคะ มันก็จะกัดแลกเกอร์ทำให้แลกเกอร์เราเสียนะคะ สีรถยนต์เราก็จะเสียไปด้วย ทีเนี้ยเราจะมาพูดกันว่า เราจะปกป้องหรือป้องกันยังไง ให้สีรถเราเนี่ยคงทนสวยงามกับเราไปนานๆนะคะ ในวันนี้นะคะ แก้มก็จะมาขัดรอยขี้นกโชว์กันเลยนะคะ ว่ามันยากแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ชอบคลิปนี้ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาแก้ไขปัญหาขี้นกนะครับ ลูกค้าโดนมา น่าจะหนึ่งสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานนะครับ ว่าเราแก้ไขขี้นกกันยังไงนะครับ เราล้างล้อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปจะมาล้างรถนะครับ ก่อนที่เราจะขจัดคราบขี้นกนะครับ เราต้องทำรถให้เปียกก่อนแล้วก็ค่อยฉีดสลายคราบนะครับ เพราะว่าสารสลายคราบมันจะมีความเป็นกรดสูงนะครับ อาจจะมีส่งผลเสียต่อบริเวณรอบข้างได้นะครับ ก็จะทำให้รถเปียกก่อนแล้วก็ค่อยฉีดสลายคราบนะครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มฉีดสลายคราบบริเวณจุดที่มีขี้นกหนักๆนะครับ สารสลายคราบเนี่ยก็ตามตรงตัวเลยนะครับ เขาจะช่วยสลายคราบพวกมูลนกหรือพวกเศษยางไม้ช่วยให้อ่อนตัวลงนะครับ เห็นได้ว่ารถคันนี้ไม่มีการเคลือบเซรามิกหรือเคลือบสีอะไรนะครับ เนี่ยครับน้ำจะเกาะเป็นแพเลยนะครับ ไม่มีสารเคลือบสีอยู่บนบอดี้รถเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโดนขี้นกแล้วจะสลักไว้เยอะมากแค่ไหนนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นขี้นกที่เรา ล้างเสร็จนะครับก็จะเห็นเป็นดวงดวงอย่างนี้เยอะเลยนะครับ เกิดการสลักเรียบร้อยนะครับสลักบนพื้นผิวนะครับ ขี้นกเกิดจากอะไรได้บ้างครับก็คือ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะจอดใต้ต้นไม้กันนะครับ ตามตึกตามอาคารนี้ก็มีนะครับพวกขี้นกพวกนี้นะครับ ก็สิ่งที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงคือไม่ควรจอดใต้ต้นไม้หรือจอดใกล้บริเวณอาคารที่บริเวณที่มีขี้นกเยอะๆนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราล้างไม่ออกแล้วนะครับจะต้องทำการขัดสีอย่างเดียวเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะขัดสีได้มันดีขึ้นแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเชิญชมกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ทำงานขัดขี้นกวันนี้นะครับก็จะมี น้ำยาขัดหยาบนะครับน้ำยาขัดละเอียดของโซเน็กนะครับ แล้วก็ใบขัดสามสีนะครับเป็นใบขัด ขนแกะฟองน้ำแล้วก็น้ำยาขัดชักเงานะครับ ที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้คือตัวน้ำยารูปดินน้ำมันแล้วก็ดินน้ำมันนะครับ แล้วก็เครื่องขัดที่เราใช้ขัดนี้เป็นระบบ ดี เอ สามนิ้วนะครับ จะใกล้เคียงกับเครื่องขัดโรตารี่มากที่สุดเพื่อที่จะเอารอยออกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการขัดสีกันเลยครับ อันดับแรกเราก็จะมาลูบดินน้ำมันก่อนนะครับเพื่อเอาพวกคราบตะกอนที่มันอยู่บนพื้นผิวนะครับออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาติดเทป แบ่งให้ดูนะครับว่าส่วนที่เราขัดสีเนี่ย กับไม่ขัดเนี่ยมันจะต่างกันเยอะไหมนะครับ เรามาเริ่มขัดสีกันนะครับก็ใช้ใบขนแกะในการเปิดผิวเลยนะครับ โซเน็กหยอดนะครับ ขัดรอบแรกนะครับ มันดู สลักลงไปลึกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองขัดอีกสักสองรอบนะครับว่ามันจะทำให้ดีขึ้นมากไหมนะครับ นี่ก็ขัดรอบสองเสร็จนะครับ ได้จางลงขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ แต่เราจะดูว่าสีลูกค้ามันบางลงไปเยอะหรือยังนะครับ เราจะมาเช็คสีดูนะครับว่าเราขัดไปแล้วเนี่ยสีมันลงไปเยอะไหมครับเพื่อ จะได้ขัดต่อไปนะครับ สี standard เนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ฝั่งที่เรายังไม่ได้ขัดสีก็จะประมาณนี้ครับ โอเคเราจะลองขัดตรงนี้อีกหน่อยนะครับ บริเวณที่มีขี้นกเนี่ยมันดูหนาๆอยู่นะครับ นี่ขัดรอบที่สามนะครับ ขัดรอบที่สามเสร็จแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ ดูจางลงไปเยอะนะครับ คิดว่า ต้องปล่อยนะครับ เพื่อรักษาชั้นแลกเกอร์ของลูกค้าไว้ให้มากที่สุดนะครับ เราจะเช็คตรงที่มีขี้นกเยอะๆตรงนี้นะครับ นี่ก็อยู่ที่เรทประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ต่อไปเราจะขัดอีกรอบนะครับรอบสุดท้ายถ้าไม่ดีขึ้นก็พอแล้วนะครับเพราะว่า เสี่ยง ที่จะทะลุชั้นสีลงไปได้นะครับ ผมก็จะพอแค่รอบนี้แล้วนะครับ เห็นว่ารถลูกค้าเนี่ย ขี้นกจางไปเยอะแล้วนะครับ นะครับ นี่เหลือเยอะนะครับ ต้องพอประมาณนี้นะครับเพราะว่า เราจะทำมากกว่านี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวอาจจะทะลุถึงชั้นสีลูกค้าได้นะครับ ต่อไปก็จะขัดลบใบขนแกะนะครับ เรามาขัดจบสุดท้ายนะครับเป็นตัวขัดละเอียดซับเงานะครับ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการขัดขี้นกวันนี้นะครับ ก็ให้ดูผิวนะครับ ดูดีขึ้นนะครับแต่ก็เราก็ยังเห็นลางๆนะครับที่ ที่เป็นรอยสลักของขี้นกลงไปนะครับ มองด้วยไฟก็เห็น นิดนึงนะครับ นะครับนี่ก็เป็น ขั้นตอนการขัดขี้นกแบบมืออาชีพนะครับ นี่ต้องรักษาชั้นแลกเกอร์ของลูกค้าไว้อีกครับ สิ่งที่ ต้องเสียไปคือแลกเกอร์ประมาณ ห้าถึงเจ็ด ไมครอนนะครับ จริงๆแลกเกอร์ระดับ ห้าถึงเจ็ด ไมครอนเนี่ยสามารถเก็บไว้ใช้ได้ประมาณ สองถึงสาม ปีเลยนะครับเวลาขัดสีทีนึงก็จะหายประมาณ สอง ไมครอนนะครับ สิ่งที่หายไปก็คือแลกเกอร์นะครับ นี่ก็เป็นวิธีที่ ขจัดขี้นกออกได้นะครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอเค โอเคแล้วค่ะ
ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับสำหรับการแก้ปัญหาขัดขี้นกนะครับ ก็เห็นได้ว่ามีความยากในการขัดนะครับต้องขัดหลายรอบกว่าสีรถมันจะดูดีขึ้นนะครับ สิ่งที่ลูกค้าต้องเสียไปก็คือแลกเกอร์นะครับแลกเกอร์ที่ที่ลูกค้าจะต้องเก็บรักษาไว้เพื่อที่จะให้มันอยู่กับรถเรานานๆนะครับ หายไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด ไมครอนซึ่งถือว่าเยอะมากๆครับสำหรับการขัดสีรถยนต์นะครับ ก็ทางที่ดีนะครับถ้าใครไม่อยากเสียหน้าแลกเกอร์แบบนี้นะครับก็แนะนำให้เคลือบเซรามิกนะครับหรือ เคลือบสีดีๆนะครับที่จะช่วยให้ช่วย save ป้องกันขี้นกได้ประมาณนึงนะครับ ดีกว่าเราขัดแลกเกอร์โดยตรงให้ให้พวกผิวเคลือบเซรามิกเนี่ย ช่วยรับดีกว่าครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการขัดแก้ไขปัญหาขี้นกกัดแลกเกอร์ คุณผู้ชมเห็นแล้วก็น่าจะนะ โอ้โหทำไมมันร้ายแรงขนาดนั้นนะคะไม่ยากไม่ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะคะมันยากมากสำหรับการที่จะขัดให้มันหายแบบนี้และสิ่งที่เราเสียอีกก็คือแลกเกอร์ที่เราขัดอะค่ะหายไปเจ็ดไมครอน ถ้าคุณผู้ชมเจอขี้นกนะคะแนะนำเลยว่าควรรีบล้างทันทีอย่าทิ้งเขาไว้นะคะ อันดับที่สองที่จะแนะนำก็แนะนำคุณผู้ชม ปกป้องเขาถ้าเราไม่มีเวลาก็ปกป้องด้วยการเคลือบแก้วรถยนต์หรือ Ceramic Coating นะคะอันนี้แก้มก็มีการทำคลิปแล้วว่าการเคลือบ Ceramic Coating สามารถชะลอเพื่อที่จะกัดแลกเกอร์ได้นะคะได้ดีเลย ปกป้องสีรถได้ดีเลยถ้าเราโดนนะคะมันจะแบบกัดแก้วก่อนตอนที่จะกัดแลกเกอร์อันนี้แนะนำว่าเราควรปกป้องนะคะถ้าเราเคลือบแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นก็ต้องรีบเอาออกอยู่ดีนะคะแต่ว่าเชื่อได้เลยว่าการเคลือบ Ceramic Coating เนี่ยสามารถปกป้องขี้นกที่กัดแลกเกอร์ได้แน่นอนนะคะตอนนี้แก้มก็จัด Promotion นะคะเคลือบ Ceramic Coating แปดพัน บาทนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อแล้วก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะค่ะแก้มหวังว่าวันนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆเลยนะคะไว้มีเขาเรียกเคล็ดลับหรือปัญหาที่มันเกี่ยวกับรถยนต์เดี๋ยวแก้มจะมาทำคลิปใหม่นะคะค่ะเพราะเราเชื่อในสัมผัสของคนคือสิ่งที่ดีที่สุด